โอเค มาสอนหา ไม่มาสอนหา TV Man นะครับ โอเคไปเริ่มหากัน เดี๋ยวเปิดรับเฟนก่อนนะครับ ให้รับเฟนที่มีว่า TV Man นะครับนี่ TV Man แล้วก็ไปตามหา ง่ายมาก แค่เราไม่ต้องวาร์ปมาแบบไหน ไปตรงซอกตรงนั้นนะครับ บิน แล้วก็เลี้ยวตรงสะพานนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็เข้าซอกตรงนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคก็จะเห็น ตัวแรมดำอยู่ตรง ซอย นั่นแหละคือTV Man นะครับ พอเดินไปถึงเขาแล้วก็ กด พอเดินไปถึงเขาแล้วก็กด คุยกับเขาเลย โอเคก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายมากนะครับทุกคน จบแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย